ทดสอบ blank gun ก่อนส่งวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด blank gun กระบอกนี้น้องชายอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนสั่งซื้อนะครับ เป็นงานของ Kuzey เก้าหนึ่งหนึ่ง เอส เอ็กซ์ ตัว สี่ นิ้วนะครับ สี smoke เข้มลายคิมเบอร์ประกับพลาสติกลายรังผึ้งสีดำนะครับ นี่นะครับ มีโลโก้คิมเบอร์สวยๆอย่างนี้นะครับ ราคาปัจจุบัน ราคาตอนนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทแถมกระสุน สิบ นัดครับผม ด้านในจะมีจุกปรับแรงดันนะครับ ด้านหน้าลำกล้องเนาะถ้าเอาออกปืนจะไม่สลัดปลอกนะอย่าไปไขออกเล่นนะ กระสุน blank gun เป็นแบบนี้ครับ ยิงแล้วจะมีแค่เสียงกับแสงเท่านั้นเอง Kuzey ที่ร้านก็มีบูทป้องกันคันค้างสไลด์งอจำหน่ายด้วยนะครับอันละเก้าร้อยบาทนะครับ ก็เล่นกันได้ยาวๆเนาะระบบ safe จะเข้าได้ตรงง้างนกก่อนนะฮะปลด safe เหนี่ยวไกหลังอ่อนก็ใช้ได้จริงครับ ไม่กำให้หลังอ่อนยุบก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะยิง test สองนัดครับ โอเค นัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติ ชอบก็ add ไลน์มาซื้อได้ครับ ที่ร้านมี blank gun อยู่หลายรุ่นครับไลน์ดีร้านตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้นะครับ